แพ็คเพื่อเดินทางครับ มี Wi-Fi ด้วย นี่ AC test ให้หมดทุกอย่างแล้ว Bracket IO ด้านหลัง อันนี้ต้องเรียกว่า Black IO เพราะว่าไม่มี Bracket Bracket ก็จะเป็นชิ้นเหล็ก เขาเรียกว่าฝาหลังนั่นแหละ ขานี่ผม ถ่าย ภาพแล้วก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับ ไม่อยากแกะตอนที่ถ่ายคลิปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าแกะแล้วไปโดนมัน คือมันถูกเซฟไว้อย่างดีแล้ว มีคลิปตอนทดสอบไว้อย่างดีแล้ว ถ่ายรูปก็ถ่ายไว้อย่างดีแล้วนะครับ ต่อไปก็เนี่ยขั้นตอนนี้แหละ ที่ผมต้องคอยมาเปิดปิดอันเนี้ย ระหว่างถ่ายเนี่ย ไม่ค่อยอยากทำแล้ว เพราะว่า มันเสี่ยงและทำซ้ำๆหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ถ้าดูปุ๊บ ก็ดูที่ serial number นะครับ แล้วก็ ไปดูคลิปวิดีโอที่ test ใบนี้ได้เลยบน YouTube อันนี้ง่ายกว่า ส่วนคลิปแพ็คของก็ จะเป็นแบบให้เห็นแบบนี้แทน เห็นการแพ็คเลย แล้วก็ serial number ที่ตรงกันแน่นอน ว่าต้องแกะ ผมต้องแกะฝาแล้วก็ให้ดูขาเนี่ยถึง 1 รอบตอน test ออกกล้องปิด ถ่ายรูป เปิด อีกทีหนึ่งแล้วก็ทำคลิปแพ็คของก็หยิบ เปิดออกมาให้อีกทีหนึ่งมันเสี่ยง เสี่ยงตอนงับนั่นแหละ ตอนงับถ้าแบบว่าเราอยู่ใกล้ๆใช่ไหม อย่างเงี้ยมันไกล ถ้าอยู่ใกล้ๆเราดูดีๆแล้วค่อยๆงับมันปลอดภัย ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวมัน สุ่มเสี่ยง แบบนี้ดีกว่าปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ลดการแกะ แกะแกะปิดปิดของการ จัดการขาเนี่ย ขารับเมนบอร์ดเนี่ยลดไปหนึ่งรอบ ก็กี่รอบอะเช็คขา ทำคลิปเปิด เช็คก่อน ขั้นแรกก็ต้องเช็คก่อนอยู่แล้ว แล้วก็ทำคลิปก็อีกทีหนึ่ง แล้วก็ปิด ถ่ายรูปปิด ก็ลดจาก4รอบเหลือ3รอบครับ ประมาณโดยประมาณ 3รอบก็เยอะนะ แต่ก็จาก4ก็เหลือ3ก็ยังดีหน่อย ดูที่ผลงานได้ครับ ทำอะไรตั้งใจทำอย่างละเอียด ให้ได้มากที่สุดเพื่อลูกค้านะครับ การคัดของ การเทสสินค้า การนำสินค้าขึ้นเว็บ แต่ละชิ้นจะเต็มที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ ความเสถียรการทำงานพอร์ตแต่ละพอร์ต จะตั้งใจทำให้ได้ดีที่สุดครับ รวมถึงทั้งการห่อสินค้าด้วยก็จะเต็มที่ครับ ใบนี้ไม่มีฝาหลังนะครับ ระบุไว้อย่างชัดเจนแล้ว แล้วก็ ไม่มี เสา Wi-Fi ให้นะครับ แต่ราคาพิเศษมากบอกเลยและสภาพเนี่ย สวยจัดๆ ใครไม่ต้องมีฝาหลังก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย คุ้มแน่นอนบอกเลย ส่วนเสาเนี่ยครับ มีขายอยู่ทั่วไป ดูคลิปวิดีโอบน YouTube ได้ครับว่า ผมแจ้งอะไรไว้บ้าง ถ้า โอเคกับจุดนี้ใบนี้ เหลืออีก2ใบนะครับ รุ่นนี้เหลืออีก2ใบ คุ้มแน่นอน คุ้มค่าแน่นอนบอกเลย Gen 10 ได้แรม4แถว มี AC แล้วสภาพสวยขนาดนี้ ใช้ยาวๆครับ ล่าสุดมีไลฟ์ RTX 3090 นะครับ ฝากดูด้วยนะ เผื่อใครสนใจแรม 24 กิก กับ RTX 3090 MSI Gaming Trio Overclock 5% ผมยังไม่รู้เลยว่าเกมไหน ส่วนตัวยังไม่เคยใช้ VRAM ถึง 24 กิก แต่ว่าที่คิดนะ มี Resident Evil อะ Resident Evil Remake อะ กิน VRAM เยอะมากบอกเลย แต่ยังไม่ได้ test นะ เอาไป test กับ Arc Rider ก็โอเคครับ แต่ที่เขาเล่นกันเนี่ย 3090 เนี่ย เพราะว่านำ VRAM มาเป็น Gen AI เขาจึงเล่น VRAM เยอะๆกัน 3090 คัดให้อย่างดีนะครับ สินค้าทุกชิ้นนะครับ คัดให้อย่างดี นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่คือสำหรับผมว่าแน่นแล้วล่ะ ปึกๆแล้วล่ะ ใส่อะไรเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ นี่ดีกว่า นี่ เอา นี่ด้านนี้แล้วกัน จะได้แน่นๆ จะปิดได้ไหมเนี่ย คราวนี้แน่นปักเลย โอเค พูดตรงๆนะเนี่ย เนื้อกล่องเนี้ยสู้ร้านนี้ ไม่ได้บอกชื่อร้านนะว่าร้านไหน สู้กล่องใบไม้ไม่ได้เลยว่ะ จริง แต่ก็แพ็คให้หนาที่สุดแล้ว ยังไงก็ข้างในปลอดภัย แต่ว่าเนื้อกล่องเนี่ยไม่โอเค รอบหน้าไม่เอาละ เนื้อกล่องนุ่มอ่ะ ดูดิ กล่องใบไม้แข็งกว่าเยอะเลย ใช้กล่องใบไม้ดีกว่า เพราะบังเอิญเนี่ยซื้อ bubble มาเยอะใช่ไหม ก็เลยอ่ะติดลองมาดูสักหน่อยว่า F เตี้ยของเจ้าเนี่ยเป็นยังไงดูดิ มันตรงสันนะพอได้นะมันยังมีความเป็นสันอยู่ แต่ตรงอย่างเงี้ยมันนุ่มอ่ะ แต่ถามว่างานผมเวลาผมแพ็คเนี่ยมันรอดไหมมันรอดแน่นอนอยู่แล้ว ใส่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ แต่ก็แค่ติงนิดนึงอ่ะ แค่นั้นเพื่อคุณภาพที่ดีสุดเหมาะกับ จะเป็นกล่องให้กับ Gling-Computer ประมาณนี้ครับ อยากให้ได้แข็งแรง โอเค คลิปนี้สวัสดีจ้ะ